เบิ่งเลยจ้าวิธีการตัดอ้อยจังใดที่ตัดได้เร็ว เทคนิคก็คือสางใบไว้ก่อนเนี่ยจ้ะเห็นบ่ สางใบไว้แล้วมื้อเช้าเขาก็ โอ้แล้วยามนั้นเขาก็มากำเท่าละสามสี่อัน ก็สิได้เร็วจ้ะ เนี่ยเทคนิควิธีการตัดอ้อยสดให้เร็ว พาเบิ้งแปลงอ้อยจ้าเพื่อนๆ เป็นไดเนาะแดดแห้งหลายบ่มื้อเนี่ย ฮะ ยามมื้อแลงเขาก็สิ้นถามกันสนแต่ว่าได้จากมัดผู้ใดได้หลายกว่ากัน <laughs> อ่ะแก้แก้แดดเนาะ เอากวาดมาสู้กันกินซะเนาะแต่ เอากินของหวานไป สวัสดีวันที่แปดกุมภาพันธ์ค่ะ พามาชมไร่อ้อยเหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศตอนเลิกงาน ก็กะเบิ้งอ้อยจ้า อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ตัดอ้อยสดส่งโรงงาน สิพาชมว่าผู้ใดได้จากมัดจากมัดจ้ะ เบิ่งบรรยากาศยามเลิกงาน ตัดอ้อย แต่ว่ามีอย่างหลายเราก็ไปถามกันซื่อๆว่าได้จากมัด คุณพ่อเจ้าได้จากมัด ฮะ ได้จากมัดเมื่อเนี่ย จ้ะ อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมไร่อ้อยเหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศหลังเลิกงานตอนเย็น เขาก็จะไปนั่งโซเลกันว่าผู้ใดได้จากมาด ผู้ใดตัดเก่งก็มูไปสิละจ้า โอ้ย พาเบิ้ง มาตัดอ้อยคือเก่าละจ้ะมือเนี่ยเบิ่งเด้งเบิ่งเด้อ ตัดอ้อยคือเก่าเหมือนเดิม ผลิตอ้อยสะอาด ไร่เย็นสบาย อ้อยมันเป็นจังซี่นี่มันเป็นน่ะนอนกอลงด้วยนะจ๊ะเนี่ยเห็นบ่แดงๆเนี่ย